ครับผมสวัสดีครับในคลิปนี้ก็ เป็นพูดเรื่องเกี่ยวกับมีดสั้นนะครับนะมีดสั้นการใช้มีดสั้นเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับมีดสั้นนานแล้วนะครับก็เหมือนเดิมครับนำเสนอเทคนิคนะครับ <laughs> เดี๋ยวมีคนบอกว่าชีวิตจริงมันใครจะมาแทงอย่างนี้ ทำแบบนี้นะครับต้องเข้าใจนะครับว่าฝึกนะครับนะ ฝึกก็คือฝึกนะครับ ฝึกขับรถในสนามฝึกกับฝึกถนนจริงก็อีกเรื่องนะครับนะ โอเคแต่เราต้องฝึกกันนะครับผม วันนี้ เทคนิคมีดนะครับการจับลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าเรามาดูอ่า เทคนิคเข้าคู่นะครับแบบแรกนะ อ่าการแทงนะครับนะแทงลำตัวนะส่วนมากจะแทงลำตัวที่เจอบ่อยนะครับนะเดี๋ยวผมทำช้าๆก่อนนะครับรอบหนึ่งที่เกี่ยวนะครับพยายามเบนนะครับ เบนมีดออกนะโดยการเกี่ยวนะครับเกี่ยวช่วงไหนทำไมข้อมือนะครับช่วงนี้นะอย่าให้มันลึกเกินนะครับ มีดมาเนี่ยเกี่ยวไว้เสร็จแล้วนะ เอาออกข้างตัวนะครับ มือข้างนี้ว่าง สอดเข้าไป ใต้ศอกใต้ศอกเขานะครับนะอย่าไปดันลงศอกนะครับนะถ้าดันลงศอกปุ๊บเขางอศอกแล้วจบข่าวเลยนะครับนะเอาใหม่นะครับ เกี่ยวเสร็จแล้ว ใต้ศอกขึ้นนะ สังเกตนะครับแขนเขายกขึ้น แล้วมีดนะครับแทงไปที่ลำตัว นะ บางคนบอกเฮ้ยมันยกได้เหรอ ได้ครับได้นะ อย่าไปยกนี้ถ้าเงี้ยไม่ได้นะครับศอกต้องติดตัวนะครับนะเทินขึ้น ครับเทินขึ้น หรือต่อให้คู่ต่อสู้แขนมันใหญ่ถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวมันมีวิธีอื่นนะครับนะสมมตินกเกงแขนได้ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเดี๋ยว อย่างอื่นนะครับนะแต่อันนี้สมมติว่าสมมุติว่าที่ต่างว่ามันยกขึ้นก่อนนะครับนะเอาตามท่าก่อน นะผมแทงเข้าไปนะหนึ่ง นะครับสมมติแทงไปละนะเขากัน เขากันนะบิดมานิดนิดนึงจะได้เห็นครับเขากันนะครับเปลี่ยนนะครับ จากมือที่เราหงายแบบนี้ครับพลิก นะ พลิก ปากขึ้น อ่านะครับ อีกใหม่รอบนึงนะครับ หนึ่ง หงายมือนะหงายมือช้อนขึ้นแทงเขากัน พอเขากันเนี่ยปุ๊บมือบิดเลยครับด้านนี้จะเห็นชัด จากที่ผมงี้ใช่ไหมครับหงายมือ นะตรงข้อเหนือศอกนะแล้วดันเข้าไป อ่าโอเคนะครับ นี่ หนึ่งสองสามหมุนมือ ดันเข้าไป อ่ะยิ่งไกลยิ่งดีนะครับถ้าเขาแรงเยอะ มือเราไม่ได้ใช้แขน เบียดเข้าไปนะอยู่มุมนี้ มีช่องว่างให้เราแทงนะ เยอะเลย อ่ะเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเบียดเข้าไปนะ แล้วแทง อันนี้ลองดูเร็วๆนะครับเร็วนิดนึง เข้า อ่า ครับอีกรอบนึง อ่านะ แต่ส่วนมากดอกแรกมันจะโดนละนะ นะเข้า นะขาข้างล่างพยายามขัดไว้นะครับเข้าให้ลึกกันไว้ไม่ต้องกลัวนะครับยังไงเขาเหวี่ยงมาไม่ทันหรอกเราอยู่ใกล้กว่า ต้องออกแรงนั้น <laughs> ยากนะไม่ได้นะครับนะ อีกรอบนึงนะครับนะ เดี๋ยวช้ารอบหนึ่งแล้วก็เร็วรอบหนึ่งโอเค ช้าเกี่ยวยก นะ ทีนี้เร็ว ไปละ โอเคครับผมวันนี้เทคนิคประมาณนี้ครับเอาไปลองปรับใช้ดูนะครับนะ ลองฝึกปรับใช้ดู ครับ ก็ ไม่การันตีนะครับเพราะว่าในโลกนี้ไม่มีสำนักไหนโรงยิมไหนโรงฝึกไหนที่การันตีหรอกว่าสิ่งที่สอนไปแล้วอ่ะ มันจะใช้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันแค่ลดความเสี่ยงนะครับจากร้อย เหลือเท่าไหร่ นะครับแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบ โดยส่วนมากก็อยู่ที่ตัวผู้ฝึกด้วยนะครับ ตัวผู้สอนเทคนิคก็เป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับแต่องค์ประกอบสำคัญหลักๆคืออยู่ที่ตัวคนคนเรียนนะครับ เข้าใจแค่ไหนเก็ตแค่ไหน ฝึกมากแค่ไหน แก้ไขสถานการณ์ณขณะนั้นได้แค่ไหน มีสติแค่ไหน ครับตรงนั้นเป็นตัววัดผลมากกว่านะครับ ไอ้ที่ว่าเรียนแล้วการได้เต็มร้อยมันไม่มีครับชีวิตจริงเชื่อผมนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้สวัสดีครับ